สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะแนะนำเกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรมนะครับในการที่จะเป็น video conference นะครับที่วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนั่นคือโปรแกรม Zoom นั่นเอง วิธีการง่ายๆครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่เว็บไซต์นะครับ zoom.us นะครับ /download นะครับ จากนั้นไปเลือกดาวน์โหลดนะครับเป็น Zoom Client for Meeting นะครับแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็คลิกนะครับ Open นะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome นะครับ จากนั้นเราก็คลิก Open ครับเพื่อติดตั้งโปรแกรมนั่นเองนะครับทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งโปรแกรมก็จะทำการนะครับ แตกไฟล์นะครับ รอจนครบ 100% นั่นแหละครับ ไม่ต้องทำอะไรเมื่อแตกไฟล์เสร็จนะครับ ก็เป็นการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ มันจะมี 2 ปุ่มนะครับ คือ เวลาเราเปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมาเนี่ยนะครับหนึ่งคือ Join Meeting หมายความว่า จะต้องนะครับมี host หรือผู้ดำเนินการจัดประชุมเนี่ยอยู่ก่อนหน้าแล้วนะครับ พอเราคลิก Join Meeting นะครับ เราจะต้องกรอกนะครับ ID ของห้องประชุมที่เราได้รับมานะครับแล้วก็กรอกชื่อเข้าไปนะครับ อันเนี้ยต้องรอนะครับ ต้องรอให้ผู้ที่จัดการประชุมหรือว่า host เนี่ยแจ้งเข้ามาก่อนนะครับ อันที่ 2 sign in นะครับ ก็คือบัญชีของเรานะครับที่เราได้สมัครไว้แล้วนะครับ พอเราคลิก sign in นะครับ ก็จะมีนะครับ2ส่วนคือส่วนแรกเนี่ยถ้าเรายังไม่มีบัญชีนะครับ ที่จะใช้ Zoom Cloud Meeting เนี่ยให้เรา sign up ก่อนนะครับการ sign up คือการลงทะเบียนฟรีนั่นเองนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับด้วย Google ก็ได้นะครับ หรือด้วยบัญชี Facebook ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมได้สมัครไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็ sign in นะครับ with Google ไปเลยนะครับ เขาก็จะเลือกบัญชีนะครับ ผมก็เลือกบัญชีที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับพอเราคลิก Open Zoom เนี่ยคือเขาจะเปิดนะครับโปรแกรม Zoom ที่อยู่ในเครื่องเราขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขยายให้เต็มจอนิดนึงนะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Account เรานะครับ เป็นรายละเอียดเป็นเกี่ยวบัญชีนะครับ ส่วน Home ก็คือหน้าต่างนี้นะครับ จะมีอยู่ 4 ปุ่มหลักๆนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะหาดูคลิปต่างๆใน YouTube เยอะเลยครับตอนนี้นะครับ อันนี้ผมไม่กล่าวถึงนะครับ เพราะคลิปนี้เราต้องการให้เห็นวิธีการติดตั้งโปรแกรม Zoom เท่านั้นเองนะครับ